โอ้อ๋อช่างไก่สวัสดีครับช่างไก่
ครับนี่วิธีการติดตั้งครับ
โอ้โหช่างไก่นี่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงใหม่มากเลยนะ นะผมจะมารีวิว กระบอกไฮดรอลิกนะฮะถือโอกาสรีวิวกระบอกไฮดรอลิก ชุดของกระบอก
สี่นิ้ว
ไฮดรอลิกเนี่ยก็คือสิบเซนหรือว่าสี่นิ้วนะครับแต่ว่าในสี่นิ้วเนี่ยสั่งมาจากร้านรถไถซิ่งควายเหล็กรถไถซิ่งในลาซาด้านะราคาตัวนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านครับพรรธน์พล คนรากหญ้าครับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม รถไถนั่งขับไทยประดิษฐ์ที่อู่ช่างไก่วังดินจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทย สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งสปป.ลาวนะฮะแล้วก็ทางเมียนมาและทางกัมพูชาด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปของพรรธน์พล คนรากหญ้านะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถดัดแปลงนะครับว่าของช่างไก่ทั้งหกคันนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วและมีอะไรแปลกๆใหม่ๆกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าหาคลิปดีๆหาคลิปมีสาระมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันแบบต่อเนื่องนะครับไปชมกันเลยครับไปกันเลย นี่นะครับท่านผู้ชมนี่ คืบหน้าไปได้เยอะทีเดียวนะครับนี่เห็นไหมฮะ กำลังจะต่อติดตั้ง เสาหลังคานะครับแต่ที่เห็นแปลกๆอยู่นี้ก็คือเดี๋ยวผมจะไปไปดูนะครับว่า ไอ้เหลืองๆนี่มันคืออะไรแล้วก็มันมันเป็นยังไง นี่ฮะท่านผู้ชม นี่คือรูปแบบใหม่ของช่างไก่วังดินนะครับที่จะติดตั้งให้กับลูกค้า ก็คือชุดไฮดรอลิกยกหลังนะครับ ชุดนี้ วิธีการติดตั้งง่ายๆนะครับ วิธีการติดตั้งง่ายๆเองเดี๋ยวผมจะพาเดินดูก่อนนะฮะแล้วผมจะมาอธิบายว่า ใครที่อยากได้ ชุดไฮดรอลิกหลังแบบนี้นะครับสามารถที่จะเอาไปติดตั้งเองง่ายๆเองนะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่มีนะครับคันนี้ไม่มีคันนี้สั่งมาก่อนนะครับ คันนี้สั่งมาก่อนแล้ว
วิธีติดตั้งครับ
อืม คันนี้สั่งมาก่อนแล้วอะไรเสียงแว่วๆโอ้อ๋อช่างไก่สวัสดีครับช่างไก่
สวัสดีครับนี่วิธีการติดตั้งครับเนี่ย
โอ้โหช่างไก่นี่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงใหม่มากเลยนะ ฮะ
ตั้งก็มัดอย่างนี้ก็พอแล้ว
โอ้อย่างนี้ลูกค้าไม่เข้าร้านแล้วจะมัดงี้นะ <laughs> เออเปลี่ยนสไตล์แปลกๆนะเสื้อก็สีฟ้า อ่าเบาะก็สีฟ้า แล้วก็อันนี้ออกออกเทาๆฟ้าๆ มันเกิดอะไรขึ้นกับยุคนี้ยุคโควิดกำลังระบาดที่ตำบลวังดินตอนนี้ <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆนะผมจะพาท่านผู้ชมไปชมนะ หรือช่างไก่มาอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยสิ เออ
มาเลย
อธิบายเองนะเออเดี๋ยวผมจะให้ช่างไก่ดังไม่อยากดังหรือว่าดังพอแล้วไม่รู้อ่าโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมารีวิว กระบอกไฮดรอลิกนะฮะถือโอกาสรีวิวกระบอกไฮดรอลิก ชุดนี้เป็น ชุดไฮดรอลิกยกและผานหลังนะฮะยกผานไถหลัง เอาราคาก่อนนะครับตัวนี้นะฮะเฉพาะตัวนี้เลยนะครับนี่ มี ไฮดรอลิกนะไฮดรอลิกนี้แกนชักอยู่ที่ กี่กี่กี่นิ้วนะยี่สิบนิ้วนะฮะ น่าจะน่าน่าจะยี่สิบนิ้วนะครับแล้วก็แกนนี้น่าจะเป็นหนึ่งนิ้วนะครับ กระบอกแกนเนี้ยหนึ่งนิ้วนะแกนหนึ่งนิ้ว แล้วก็ นะ วัดไหนช่างไก่ถ้าวัดอะไรนะ อ๋อวัดความยาวของลูกชักกระบอกยี่สิบนิ้ว แต่ว่ามันขึ้นอาจจะไม่ถึงนะอาจจะประมาณสิบห้า สิบห้านิ้ว สิบห้านิ้วนะ นะครับก็ระยะการชักของแกนนี่อาจจะสิบห้านิ้วนะหรือว่าอ่า ใครที่มีความรู้นะฮะเสียหนุ่ย เสียหนุ่ยแล้วถ้ามีความรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ เป็นไฮดรอลิกสั้น ชุด ยกไฮดรอลิกหลังนะฮะ แล้วชักนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบห้านิ้วนะฮะ การติดตั้งแบบนี้นะครับผมบอกเลยเลยนะครับข้อดีของมันก็คือมันสามารถที่จะยกได้สูงนะครับ ยกได้สูงเลยทีเดียว นี่เวลาจะข้ามคันนานะฮะนี่ นี่ช่างไก่ลองยกให้ดูโอ้นี่นี่ยกนี่นะ อ๋อนี่นี่สุดแล้วนะฮะนี่สุดแล้ว นี่สุดแล้วนะครับ อันนี้ก็ต่ำสุดแล้ว โอ้น่าน่าจะประมาณสิบนิ้วเนาะผมว่า นะไม่ถึงสิบห้าไม่ถึงสิบสิบนิ้วนะฮะท่านผู้ชมต้องขออภัย ต้องผมขออนุญาตเปลี่ยนคำพูดใหม่ว่านิ้วเป็นเซนติเมตรนะครับขออภัย น่าจะเป็นเซนติเมตรนะครับไม่ใช่ยี่สิบนิ้วนะครับต้องขออภัยด้วยเป็นยี่สิบเซนติเมตรนะครับระยะน่าจะมันสิบสิบเซนนะฮะ
สิบสิบเซน สิบเซน
ระยะของการทำงานของกระบอก
สี่นิ้ว
ไฮดรอลิกเนี่ยก็คือสิบเซนหรือว่าสี่นิ้วนะครับแต่ว่าในสี่นิ้วเนี่ยแต่ว่าสี่นิ้วนะครับมันสามารถที่จะยกสูงแล้วกดลงต่ำได้นะครับ เนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดเราชักแบบนี้ใช่ไหมช่างไก่เนี่ย
อยู่นี่เลยเนี่ย
อยู่อย่างนี้เลยนะโอ้โหมันต่ำมันมากเลยนะนี่
ตั้งตัวนี้ได้
อ๋อมันมันมีตัวตั้งใช่ไหม
เออตั้ง
อ๋อ
เราจะสูงตั้งขนาดนี้ก็ได้
อ๋อโอ้โห
ยกสูงอะเนี่ย
นี่ฮะนี่คือสั่งมาจากร้านรถไถซิ่งควายเหล็กรถไถซิ่งใน Lazada นะครับท่านผู้ชม ไปดูใน Lazada ได้นะครับราคาอยู่นี้ราคาตัวนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ดูใน Lazada ได้นะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับที่ร้านควายเหล็กรถไถซิ่งนะครับ
ไอ้ขวา
ร้านควายเหล็กรถไถซิ่ง ราคา สามพัน สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ ได้แขนพร้อมนะครับได้แขนชุดยกด้วยนะฮะแต่ถ้าจะเอาเฉพาะชุดกระบอกไฮดรอลิกตัวเนี้ยนะไปดูไปดูใน Lazada ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าทั้งชุดเนี่ย แนะนำเลยนะฮะว่าซื้อมาซื้อมาทั้งชุดแล้วจะติดตั้งง่ายๆนะราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็จะประหยัดเรื่องเรื่องเหล็กมากเลยนะฮะเมื่อก่อนนี้เอาเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกันนะฮะนี่ท่านผู้ชมนี่นี่ มีสองตัวนะฮะเปรียบเทียบเปรียบเทียบกันให้ดูอันนี้ก็คือ กระบอกตัวนี้ก็มาจากร้านควายเหล็กรถไถซิ่งเหมือนกันนะครับนี่แต่ว่า การติดตั้งนี่จะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมการติดตั้งเนี่ยมันจะเปลืองเหล็กนะฮะถ้าใช้กระบอกหลังแบบนี้มันจะเปลืองเหล็กมากเลยเห็นไหมฮะ ใช้ใช้เหล็ก สองนิ้วนะหนาประมาณหกมิลนะครับแล้วก็ใช้บูทใช้บูทใช้ ใช้เหล็กหกหุนนะแล้วก็เชื่อมเชื่อมต่อออกมานะฮะ แต่ถ้า เราใช้แบบนี้นะครับเราเพียงแค่ เพิ่มเหล็กแค่นี้สองเส้นนี่เองฮะแล้วก็เพิ่มบูทสองตัวแกนหกหุนแค่นั้นเองนะฮะ
แล้วก็เหล็ก ติดด้วยตัวนี้
อืม
อีกสองอัน
แล้วก็เหล็กตัวนี้ก็ต้องยึดอยู่แล้วนะครับเนี่ยเป็นเหล็กฉากก็ได้ครับแต่ขอให้แข็งแรงนิดนึงนะฮะนี่ ยึดน็อตแค่สี่ตัวนะ สี่ตัวหกตัวนะฮะ ยึดก็อยู่แล้วเนี่ยแน่นหนานะครับท่านผู้ชม เนี่ยการติดตั้งง่ายๆเอง ตั้งแท่นขึ้นมาให้ตรงนะฮะ ให้ได้ประมาณนี้นี่น่าจะประมาณ น่าจะประมาณสามสิบเซนนะฮะสามสิบเซน
ทำให้หลบเกียร์ข้างในให้ได้
อืมสามสิบเซนนะฮะเราต้องหาวิธีด้วยนะฮะ
หลบเกียร์ตัวนี้
หาวิธีหลบเกียร์อ๋อเนี่ยอ่าใช่ตัวนี้เกียร์อยู่ข้างในนะฮะ
เออในเราหลบมันเกียร์
เนี่ยต้องหลบ จะต้องติดตั้งติดตั้งเกียร์ให้เรียบร้อยก่อนค่อย
อืม
เอาด้วยไฮดรอลิกตัวนี้มาติดตั้งใช่ไหมช่างไก่
อืม ถ้าถ้าคน
อ๋อ
กะถูกก็ไม่ต้องก็ได้ทำตัวนี้ใส่เลยเราเกียร์ก็อย่างก็ช่างไก่เนี่ยช่างไก่กะเอาถูก
อ๋อ
ไม่ผิด
ไม่ผิด
อืม
ไม่มีวันผิดทั้งไก่ ถูกตลอด
ถูก คนถูกคนไม่ผิด
<laughs> นี่ฮะท่านผู้ชมติดตั้งง่ายๆนะครับเนี่ย ใช้บูทสองตัว แล้วก็ใช้เหล็ก ใช้เหล็กอ่าสองนิ้วครึ่งนะฮะหกหกมิลสองตัวนะแล้วถ้าไก่ตัวนี้เหล็กตัวนี้ต้องงอไหม
นี่
ฮะเหล็กตัวนี้ต้องงอไหมเนี่ย
ดูก่อนดูก่อนดูดู
ต้องต้องงอเหมือนกับไอ้ตัวนี้ไหม
คงจะต้องงอเพราะตัวใส่สปริงหรือจะไม่ใส่กับสปริงกันแล้วมั้งตัวนี้
นะ อ๋อผมคิดว่าน่าน่าจะงอนะเพราะว่า
อืม
เพราะว่าตัวเนี้ยเออมันมันจะเห็นไหม จากตัวเนี้ยจากตัวนี้มามานี่ มันจะ มันจะ
อืม
ห่างกันนิดนึง
อืม
มันจะห่างกันนิดนึงแต่อาจจะพอดีนะถ้าเราใส่แกนตัวนี้มาเนาะ
อืม อืม
เพราะเราต้องใส่แกนตัวนี้ตัวนี้เป็น
อืม
อ่าตาไก่เนาะ
อืม
บางคนก็เรียกตาตาตาแมว
ตาเหลือกตาควายไม่รู้
อ่าตาควายบางคนก็แล้วแต่พื้นที่เขาจะเรียกนะฮะแต่ว่าสรุปแล้วก็คือว่า
ตาเป็นผัวยายมัน
ไฮดรอลิกชุดแบบเนี้ยนะจะติดตั้งง่ายนะครับแล้วก็ประหยัดเหล็ก
สรุปตาเป็นผัวยายไปแล้ว
เพิ่มความรวดรวดเร็วให้กับช่างได้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็อีกอย่างก็คือสามารถที่จะยกได้สูง และยกได้ต่ำ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ติดตั้งแบบไม่ต้องไปเกะกะทางด้านขวามืออย่างก็คันนี้ฮะคันนี้ก็ก็ไม่เชิงเกะกะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะติดตั้งยากนิดนึงนะ นี่ถ้าใครสนใจนะครับเข้าไปดูได้เลยที่ร้านควายเหล็กรถไถซิ่งนะครับใน Lazada นะครับ ราคาชุดนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ นี่ถ้าใครมีสอบถาม ข้อข้องใจสนใจสอบถามได้นะครับนี่ ทั้งสี่คันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ช่างไก่สั่งมากี่ชุด
สี่
สี่ชุดเอาแล้วคันนั้นเห็นเอาไปตั้งโชว์อย่างดีไม่ไม่ได้ติดตั้งแล้ว
ก็อยู่นู่นอยู่ในนู่น
อ๋อห้าชุดทั้งหมดห้าชุดใช่ไหม
อืมห้าหกชุด
ห้าหก
ชุดหกชุด
อ๋อไอไอไอตัวแขนสั้นเนี่ยมากี่ชุด
หกชุดก็แบบนี้ของช่างไก่จะเอาแบบนี้ใส่
อ๋อเปลี่ยนใจอีกแล้ว
ไม่ก็มันมาไงแล้วไงสั่งมาก่อนแล้ว
อ๋อตอนนี้ตอนนี้สั่งมาสี่ชุดนะฮะ
แล้วมาสั่งมาที่หลัง
อืม คันนี้ ผมเห็น เอฟ ซี สอบถามมาจังเลยช่างไก่ แล้ว ผมก็ไปคอมเมนต์จังเลยนะว่าราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวฟังจากปากช่างไก่นะครับ ช่างไก่ มาตรงนี้หน่อย โชว์ตัวหน่อยสิ อ่ายังไงคันนี้ แต่ละคันนี้เท่ากันหมดไหมราคาเท่ากันหมดเนาะ
เอาหมด อืมสามพันกว่าบาทเหมือนกัน
เริ่ม ไม่หมายถึงว่ารับจ้างทำเนี้ยคันละเท่าไหร่เบ็ดเสร็จเลยทั้งชุด
เท่าเท่ากันหมด
หกหมื่น
หกหมื่นห้าอืม
ห้า หกหมื่นห้าพันบาทนะครับท่านผู้ชม เพียงแค่ลูกค้าเอานำโครงนำเครื่องมาให้นะฮะ
อืม
เรียบร้อยหกพันอ่าหกหมื่นห้าพันบาทนะฮะ เอฟ ซีก็
ถ้าเหล็กมันลงมันก็จะลงใกล้ๆ
เนี่ยถ้าเหล็กลงก็จะลงอย่างช่างไก่บอกนะครับตอนนี้เหล็กมันขึ้นทุกอย่างนะฮะเหล็กขึ้นทุกอย่าง โอเคถ้าสนใจ จะนำรถไถมาให้ช่างไก่ทำก็ติดต่อได้ที่ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า หก หนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ไก่สวัสดีด้วย อยากเข้ากล้องสุดท้าย